เร่งนะลองเร่ง เร่งแห้งเลย โอเค ตัวนี้จะเป็น เก้าสิบ แรงนะครับเทอร์โบนะครับผมเนี่ยจอนเดียร์เก้าสิบ แรงเทอร์โบนะครับสวยๆครับ วันนี้มารีวิวการทำงานนะครับนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่กำลังจะมองหารถใหญ่นะครับ นะใช้งานอ้อยงานอะไรนะครับตอนนี้ครับมีเข้ามาหนึ่งคันสวยๆครับ ยางหลังใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหน้าดีนะครับ นะเครื่องเกียร์พร้อมใช้นะครับ นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ นะครับผมนะฮะชมและทดลองขับได้ที่ ร้านรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะครับผมอำเภอคำเขื่อนแก้วครับจังหวัดยโสธรนะครับ นะฮะ นะครับลองขับลองทดลองดูครับผมคันนี้ราคาเบาๆครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทอุปกรณ์ด้านนี้หน้าผ่านเจ็ดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ